คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านนะครับ กด อากับสูตรเด่นบน สองนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกสาม นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก สี่สิบเก้า งวดเป็น ห้าสิบ งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขจากเป็นจาก สี่สิบเก้า งวดเป็น ห้าสิบ งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ หนึ่ง งวด ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุดนะ เรามาดูในของวิธีการคำนวณกันนะครับ แบบย่นย่อแล้วกันนะ
หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับที่ออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับเราใช้ในส่วนของ หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสามครับบวกด้วย หลักร้อย ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งครับสิบหน้าครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วย ร้อยหลังนะครับร้อยหลังครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสามครับ แล้วก็บวกด้วยสิบหลังครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ ร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสามครับ บวกรวมกันนะครับสองบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสองบวกด้วยห้า บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสอง บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าครับ บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบแปด อันนี้ปีหกสามนะครับอย่าลืมนะ ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกเจ็ดคงที่เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกครับใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่ครับเป็นสิบสามใส่สามได้เก้าหกเจ็ดสามครับ เก้าหกเจ็ดสามนะครับเรามาดูนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตนะครับย่นย่อให้มันสั้นลงนะครับ แค่เห็นแสดงสถิติเฉยว่าสถิติมันเดินยาวมากนะครับย่นย่อสวยมากนะครับ อ่าเรามาดูสถิติ นะครับมันจะมีสะดุดอยู่หนึ่งงวดนะครับอ่ารู้สึกงวดของสามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ แต่ว่าเราไม่เพิ่มตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาดูนะครับ เริ่มแสดงเห็นตั้งแต่สิบหกตุลาคมหกสี่แล้วกันนะครับ เออเอานี้แล้วกันอ่ะ หนึ่งสิงหา อ่านี่แล้วกันครับสิบตั้งแต่ต้นหัวกระดาษแล้วกันนะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สองตัวล่างสอง สามครับ <coughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี มีอุบัติเหตุนิดนึงเกี่ยว <laughs> มีมีอาการเล็กน้อย เกี่ยวกับ อ่าเสียงนะฮะ ห้าบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์นะครับ บวกด้วยสี่บวกด้วยสอง นะครับบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามครับ บวกด้วยหกครับบวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าครับ นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยสอง บวกด้วยหนึ่ง หนึ่ง คูณสาม หนึ่งคูณสามบวกด้วยสามครับบวกด้วยหกครับบวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเก้าอะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ครับเป็น สามสิบสี่ศูนย์ครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดครับ เจ็ด บวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นแปดครับแปดบวกด้วยหกคงที่เป็นสิบสี่เศษสี่ได้ศูนย์เจ็ดแปดสี่ครับ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ครับสิบหกกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองตัวล่างหกเจ็ดเก้าครับ เลขนี่ครับเอ่อเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับอ๋อเลขสี่ด้วยเข้ามาในหลักร้อยนะครับวิ่งเข้ามา ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ นะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้สองเก้าศูนย์หกครับสองเก้าศูนย์หกนะ สองเก้าศูนย์หกครับเรามาดูสิบหกกันยายนหกสี่สิครับออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์อ่าเลขเก้าครับเด่นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้านะ หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ออก ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ครับเลขหนึ่ง เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสามนะครับ คำนวณในส่วนของเลขเด่นได้อะไรเอ่ยเรามาดู เก้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกเก้าหกเจ็ดสามครับเก้าหกเจ็ดสาม เราดูสิ หนึ่งเอ่อสิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวเลขสามแปดนะครับ เลขสามครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่นะครับสิบหกตุลาคมหกสี่เรามาดูนะครับ เอ่อคำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ หกสามสี่ศูนย์ครับหกสามสี่ศูนย์นะ เรามาดูครับหกสามสี่ศูนย์ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองตัวล่างออกเก้าห้าครับ เลขศูนย์ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่งเลยนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ล่ะหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณในส่วนของเลขเด่นบนได้ เก้าหกเจ็ดสามครับเก้าหกเจ็ดสามนะเรามาดูครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหกมาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนได้ สี่หนึ่งสองแปดครับสี่หนึ่งสองแปด สี่หนึ่งสองแปดนะครับ เลขสองครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขแปดเข้ามาหลัก หน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาหัวท้ายนะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสามศูนย์หนึ่งเจ็ด สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเรามาดูนะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ออก หกสามเก้าสองสามห้าสองตัวแปดสาม เลขสามครับเข้านี่เลขสามตัวนี้เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้สองเก้าศูนย์หกครับสองเก้าศูนย์หกนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกอะไร ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวละสามหกนะครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองตำแหน่งเลยครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของ อ่าเด่นบนออกมาได้หกสามสี่ศูนย์ใช่ไหมรู้สึกจะหลุดไปในงวดนี้นะครับแต่ว่าเราดู สูตรระยะยาวนะครับไว้ใช้ในการเทียบ นะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับคำนวณต่อครับเรามาดู คำนวณในส่วนของ สักครู่นะครับ อ่าคำนวณส่วนของเด่นบนออกมาได้ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดูเลยครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออก เก้าเก้าสี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับ เลขสามครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์นะครับ ศูนย์บวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ครับบวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยศูนย์ครับบวกด้วยสี่ สามสิบสองบวกด้วยสองครับ บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสองใส่สองครับ สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สามครับ สามบวกหกคงที่เป็นเก้าครับได้ห้า สอง สาม เก้าครับ ห้า สอง สาม เก้านะครับเรามาดูนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างออกห้า เจ็ดครับเรามาดูนะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองตำแหน่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวนำมาเทียบรวมภาพรวมกันนะครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ดครับเรามาดู เก้าบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง บวกด้วยหกบวกด้วยสี่ บวกด้วยแปด แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ทวนผมด้วยนะครับตัวเลขอะ ได้สามสิบไหม สามสิบ สามสิบ สักครู่ครับสามสิบบวกหนึ่ง คงที่ครับเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ เก้าบวกหกคงที่ครับเก้าบวกหกเป็น สิบห้าครับใส่ห้าครับ โอเคนะ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ เข้ามาหัวท้ายเลยสองตำแหน่ง หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์บวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยสองบวกด้วยสาม บวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหก บวกด้วยสาม บวกด้วยหก สามสิบแปดบวกด้วยแปดครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกโอ้ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกครับ หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง อ่ะ สิบหกมีนาคมครับ ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับ เลขแปดเห็นไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง เข้ามาสองตำแหน่งเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมหกห้าออกเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับ เรามาดู หกบวกด้วยเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยสามบวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยเจ็ดสามอ่าเก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ด สักครู่ครับ อ่ะแล้วก็บวกด้วยแปดครับ แล้วก็บวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สามสิบครับ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่สักครู่นะครับ ขอเอาปากกาแป๊บ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้าครับ หนึ่งเมษายนครับออก เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตัวบนเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งเมษายนครับ เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งบวกด้วยแปด แปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสาม บวกด้วยห้าสามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยแปด หนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไป บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดไหม สามสิบเอ็ด สักครู่ครับ สามสิบเอ็ด สามเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองใส่สอง
สองบวกเจ็ด แปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หก สิบหกเมษายนครับ ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ เก้าหนึ่งเก้านะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตำแหน่งเลยเห็นไหม ต่อมาครับเรามาดูสิบหกเมษายนครับ หนึ่งบวกด้วยเก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วยห้า บวกด้วยสี่สามสิบสองบวกด้วยสองแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยห้าสามสิบห้าบวกด้วยห้าเข้าไปบวกรวมกันได้เท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบเก้าอะครับ อ่ะยี่สิบเก้าใส่ทดไปก่อน ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งครับยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้า นะครับหกสี่สองเลขสี่ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสองพฤษภาคมหกห้า หกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้านะครับ เรามาดูนะ สี่ นะครับ บวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่ บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะ ผลรวมก่อนได้เท่ากับ ได้เท่ากับสามสิบเจ็ดป่ะครับ อ่ะสามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ดเรานำค่าหลังมา คำนวณต่อเจ็ด บวกหนึ่งคงที่ครับ เป็นแปดใส่แปดครับ แปดบวกเจ็ดเป็น สิบห้าใส่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกครับ หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นบนสองนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณของหวย ของลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ สถิติห้าสิบลบหนึ่งนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ